วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี สร้างบนเนื้อที่ 59 ไร่ 3 งาน 9 ตารางวา ตั้งอยู่ริมถนน 304 จึงทำให้เกิดแหล่งนิคมอุตสาหกรรมขึ้นดังนี้ นิคมเครือสหพัฒน์ เขตนิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรี นิคมอุตสาหกรรม 304 นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ นิคมอุตสาหกรรมไฮเทค และนิคมอุตสาหกรรมบ่อทอง เราจึงมุ่งมั่นทุ่มเทในการพัฒนากำลังคนที่มีคุณภาพ และมีมาตรฐานในวิชาชีพ วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี เราเป็นผู้นำในการจัดการศึกษา สายอาชีพ ในเขตอำเภอกบินทร์บุรี เพื่อเป็นขุมพลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม เพิ่มขีดความสามารถระหว่างประเทศ และภูมิภาคอาเซียน มีอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ครอบคลุม ทุกสาขาวิชา และก้าวทันยุคสมัย เพื่อเน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ตามหลักการและสาขาวิชาของผู้เรียน วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี เปิดทำการเรียนการสอน2หลักสูตรดังนี้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง